อีกทั้งพรหม เทวา ท่านเจ้าเทีย ผู้เรืองทาน ขอพรจากสวรรค์ วิมาน มา พอจบจากเท มา อ้างคำแปรคำอาจ ตัวกระทา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวันท่านเมือง บน รูปโค กรรมโคต กลางเวหา จังก็เปลี่ยนปวง ชมพู พระยา วาสุตรีผู้ มีที่ ได้เหาะเหินดำเนิน สู่พิธี ขึ้นพระแห่งเทพเทวา เทพยดาเจ้าทั้งหลายจงสถิตเจตลงมา เสริมเป็นบารมีในสถานพิธีการณวัดสะอาดณบัดนี้ ราตนา ขอบูชาแห่งหลวงพ่อพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระพุทธสีจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในหลวงปู่ตุ๊กวัดวังพันเนียด และอดีตท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อจุกหลวงพ่อวิริยะหลวงพ่อปั่น ที่ข้าพเจ้าได้เอื้อนเอ่ยนามกดีไม่ใช่พระอรหันต์เจ้าพระเกจิอาจารย์ทุกรูปทุกนามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงโปรดมาอยู่เหนือเศียรเกล้าแห่งข้าพระเจ้าจะประกอบการพิธีกรรมขอพลังญาณบารมี จงบังเกิดเป็นมงคลชัยณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ในงานไหว้ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ขาว ที่ได้นอบน้อมนมัสการ ขอพระอริยะ สงฆ์เจ้าทุกรูปพระเกจิอาจารย์ทุกรูปจงโปรดมารับรู้ ร่วมสโมสรในการพิธี ครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสอสกุลทองบรรเลงเพลงรับพระหลวงพ่อจงวัดนาตาลนอกหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าจิตในหลวงปู่ตุ๊กวัด วังพะเนียด และอดีตท่านเจ้าวาดทุกรูป วันนี้ข้าพระเจ้าผู้ประกอบองค์การขอกราบนมัส โสกังติกังปเมวติ องค์กายะอิติปิโสภควาข้าพระเจ้าจะขอมงคลแห่งมหายานพลังบารมีในพิธีกรรมที่หลวงปู่ขาวได้นอบน้อมการสักการะบูชาครูบาอาจารย์ทั้งสิบสองล้านนาขอบารมีแห่งญาณด้วยมนตราพระคาถาว่าอิติปิโสภควาขอบารมีแห่งญาณกราบไหว้บูชาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดประการคุณท่านผู้มีพระคุณแล้วเสร็จข้าพระเจ้าจะขอกราบอาราธนาคุณพระศรีสันเพชรให้เสด็จลงมาอยู่เหนือเศียรเกล้าแห่งข้าพระเจ้าจะขอกราบอาราธนาอัญเชิญบรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนเสด็จลงมานั่งเป็นประธานข้าพระเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิวา พระแสงอาทิตย์ แสงอัคคีเทพ จงเสด็จลงมาประจำการเสริมวังสถานมณฑลพิธีงานในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ดุจดังมหายานเป็นบารมี เสริมมงคลชัยในพิธีการ อัคนีไสยะ โอมสุริยเทวาสุริยเทวนังพระวันตุเมณ บัดนี้จะได้เลิกอันเป็นมหามงคลที่ข้าพระเจ้าผู้ประกอบองค์การจะได้นอบน้อมการไหว้ครูใหญ่ณสถานวัดสะอักซึ่งได้ประกอบองค์การไหว้ครู แห่งหลวงปู่ขาวซึ่งได้นอบดังองค์การซึ่งข้าพระเจ้าจะได้เชื้อเชิญณองค์การบัดนี้ โอมศรีสักยะ มะติตังปุปปเป ไสเยวรตหติ องค์กายะแห่งองค์การนอบน้อมไหว้ครูแห่งองค์พระพิฆเนศเออเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปคาบันไดนะฮะเออ อย่าไปคาบันได นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรียนเชิญด้านในเลยนะครับเรียนเชิญด้านใน โอ้โหเมื่อกี้เชิญครู ถือว่า
ให้เป็นตัวของตัวเอง นะครูอยู่เบื้องบน
เอา ปีพาดรั้ว
เอา
เอานั่งลงได้เลยครับตามสบายเลยนะครับเออ คุกเข่าเดินเมื่อย การประกอบพิธีการก็ประมาณหนึ่งเสริมเป็นบารมีในพิธีงานในการครั้งนี้ ด้วยเวทมนต์มหามนต์ด้วยพระคัมภีร์ไตรเพทเวทมนต์มหามนต์แห่งมนตรา เชิญ โอมศรีคเนศซึ่งได้ ขอพรขอบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศ ครูแห่งเทพครูแห่งศาสตร์และศิลป์ เทตินะเมวรันตุเมยะโอเพเทติ สีคเน จึงได้ประกอบองค์การเชิญด้วยองค์การเชิญด้วยสายยานนามพระพิฆเนศเสด็จลงประทับ มาประจำการเสริมด้วยสายยานแห่งพระพิฆเนศวรบัดนี้ ทะเล ทะเลสุนังเทตินะเมวรันตุเมยะอุเพเทติ ผมให้เวลาพระองค์ไหว้ครูหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอาเดินมาเลยครับใครอยากได้นะครับไหว้ครูพระพิฆเนศเพื่อให้ก่อเกิดสติปัญญาและความสำเร็จเอาใครใครอยากจะมีความสำเร็จเอาลอตเตอรี่ประมูลแล้วสามร้อยบาท เชิญเลยครับ ผมสวรรค์ใครบูชาแล้วจะเกิดโชคลาภและความสำเร็จนะครับ ใจให้ห้าร้อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเออ นี่เขาเรียกว่าไหว้ครูนะครับสิบสองปันนาสิบสองล้านนา นะครับ อันดับต่อไป นะครับจะไหว้ครูนะครับ องค์พระบิดาแห่งสวรรค์ องค์เสด็จพ่อท้าวมหาพรหม พรหมทั้งสี่หน้า ออกเพลงเหาะต้อนรับองค์พรหมประทับณบัดนี้ จึงได้ทูลเชิญอาราธนาเชิญองค์มหาพรหมนะโมพุทธายะ โภกถายะโภกถานังโอม มวลมนุษย์ได้กราบมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เชิญ เชิญโอม ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ เชิญ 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 โอม ท้าวสหบดีพรหมพรหมทั้งสี่หน้าจงเสด็จลงมาประจำการ ต่อด้วยพรหมเข้าหรือว่าพราหมณ์เข้า ซึ่งได้กราบไหว้บูชาองค์มหาพรหม จึงได้นอบน้อมไหว้ครูเชิญ โอม พรหมะ พรหมา พรหมะ พรหมี โอม บูชาองค์พรหม มหาพรหมองค์พระบิดาแห่งสวรรค์จงสถิตลงมาเชยชมพิธีการแล้วจงโปรดประทานพรให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้าข้า ไม่ว่าจะเป็นกายหนึ่งกายใดได้ทรงประทับขอพระองค์จงโปรดยกพระหัตถ์ขึ้นประทานพรณบัดนี้ องค์พรหมประสิทธิโอ ฮัลโหลฮัลโหล นะ ออกเสมอเถนต้อนรับมาพ่อแก่ทุกภาคณบัดนี้ ทุกสถานที่ต่างก็มีเสียงพ่อแก่เอาไว้สักการะบูชานาลายผู้มีฝีไม้ลายมือการสักยันต์ ด้วยอักขระมนตราเชิญ เชิญ นักขระสักกะยะโอภิจเทวะปังตุมหาติสิทธิคุลุ อาแดพ่อแก่ฤาษี โอมปฏิโอม นอบน้อมพ่อแก่นาโรดพ่อแก่นาลายผู้ทรงพานทรงยานเสด็จลงประทับเทียบ อารมณ์สองสามสี่เออเครื่องเสียงออกไอโคให้หน่อยนะครับ มาเสริมด้วยวิชา เสริมด้วยอักขระมนตราพระคาถา เชิญ โอมปฏิสิทธิคุลุคุลุ ลุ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 เอหิเอธา มามะมามา มาเลมาโส โอม แห่งยานฤาษีเดินดงผู้ทรงขมังเวท แม้จะแอว จึงได้เชื้อเชิญแห่งยาน มาประทับยังเรือนร่างกายสังขารมวลมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็น เสริมด้วยวิชาเสริมด้วยมนตราเสริมด้วยพระคาถาด้วยอักขระ โอมสิทธิ โอมสิทธิ โอมปฏิโอมคุโลโอมคุโล เล เล โอมเพียงเพียงโอมพระพุทธังพระ เมื่อพระบารมีแห่งสายยานครูยักษ์ทั้งหลาย จงโปรดสถิตอวตารเลยครูยักษ์องค์พระพิราบป่าพระพิราบทรงเครื่อง พระพิราบทั้งร้อยแปดตน ทั้งมหายานแห่ง โหราพยาพิเภก เสริมเป็นบารมีในสถานพิธีงานในการครั้งนี้โอม อุมเม อุมเม เอ้ยอัน เชิญองค์นาคา ขึ้นประทับ ทับ รับปางพญานาค เชิญ ผู้มีศักดิ์สิทธิ์ใน ผืนแผ่นดินสยามมากมายเชิญท้าวพญานาคราชเชิญ มาอีกแล้ว ลอตเตอรี่ เอาไหว้พญานาคแล้วให้ก่อเกิดโชคลาภเอา ซองละสามร้อยสามร้อย นะครับเออขั้นเวลาหน่อย นะฮะทุ่มเสียงผมก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะเพราะว่า กล่องเสียง ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับ ถึงวันนี้นะครับไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะครับตั้งแต่เดือนธันวาเดือนที่แล้วนะฮะยังไง ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับการประกอบพิธีการเอาตอนนี้ หลวงปู่กำลังปลุกเสกลอตเตอรี่อยู่นะฮะเออผมก็ยังเปิดโอกาสให้นะฮะผมก็จะเอาเชิญแล้วครับ นาคราชเปิดโชคเปิดชัยนะฮะเปิดทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนะครับใครบูชานาคราชแล้วกว้างใหญ่ไพศาลทั้งสี่ทิศแปดทางนะครับเมืองบาดาลนี่โอ้โหตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำโขงยันแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสี่สายรวมกันหมดนะครับเอ่อไปจบนะครับเอา สงสัยมาไม่ถึงตอนนี้อีกมั้งหมดอีก ฮะอย่างนี้แหละครับ ดุรกามหาเทวี พระศรีอุมา พระแม่เจ้ารัศมีเทวี เย้ แห่งพระมหาเทวี เชิญด้วยสายยานแห่งพระปีมะเมียหมาทองนะครับจะได้อิ่มเอิบความสุขกายสุขใจ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พนมมือขึ้น ให้เสียงดังๆเลยนะครับ เอาหนึ่งสองสามนะ ยะมหัง อิมินาสการเรนะตัง ปทนานัง พุทธัง อภิปูชยามะ ยะมหัง อิมินา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โพธนานัง ใบสีบัลลัง ใบสีลาม ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว ผลไม้รากไม้ เครื่องสุราสาโท ข้าวน้ำถนนหนทาง เจ้าทะเลมหาสมุทร กุมารีกุมารา เทพเทวดาทั้งหลาย ที่มีฤทธิ์ตั้งจิตใหม่เสริมมงคลใหม่ให้ราศีใหม่ๆจงเกิดก่อให้แก่สาธุชนเหล่ามวลมนุษย์ เรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย ขอให้รวยนะครับ ดนตรีไทยบรรเลงเพลงนั่งกินเส้นเหล้า ปีมาทองนะครับ ใครได้ตั้งจิต ทำคุณงามความดีเสริมบารมีแก่ราศีแล้วจะได้บังเกิดสิทธิโชคสิทธิชัยความมั่งมีสีสุข และก็ใครอยากจะได้ หนังสือมหาฤาษี อันนี้ นี่ฤาษีนั่งอยู่นี่เจ้าของนะครับ เดี๋ยวตามไปที่พัทยานะเออ
สาธุขอพระทหารทั้งหมดทั้งมวล กุเลคุยาโอวาทเป็นตำรับตำรากอขอละคอกาจงประสิทธิอวยชัยให้ลูกศิษย์ลูกหาราเสริมบารมีผู้ใดจนก็ขอให้รวยผู้ใดรวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปปีนี้ไม่รวยเศรษฐกิจไม่ดีขอให้มั่งมีเฮงเฮงตลอดไป
รวยไม่รวย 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 เอารวยนะครับรวยรวยรวย
พ่อจะได้สวดเปิดโชคเปิดลาภ ให้ แล้วก็ จะได้ลงนะสวดให้ฟรี
พระเอกมารำถวายปู่ถวายพ่อแก่วันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วเชิญขึ้นด้านบนนะ เดี๋ยวมี มีไปขอตุงได้เลยข้างล่างพระครูอาทรโชติวัฒน์ เจ้าคณะตำบลท่าทองเจ้าอาวาสวัดสะอักวันนี้รับดูรับชมในการรำถวายมือของลูกแก้วสาริกาศิษย์เอกของอุทัย